โอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรยุทธ์ OP นะครับ แล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะ ก็วันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่12 บวกกับวันที่ 13นะเพราะ 12เนี่ยผมหลับยาวเลย ผมเล่นอะไรทิ้งไว้แล้วก็หลับยาวนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปก็เลยมาลงในคลิปนี้ ผมอัด insert ของวันที่ 12มาแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปรวมวันที่ 13 เลย ก็นี่นะวันนี้ก็จะมาพาเดี๋ยว 12 กับ 13 นะ แต่พามาเปิดของก่อน เปิดของส้ม เปิดกล่องส้ม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู insert แล้วก็มาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะ โอเคก็จัดไป เปี้ยงเข้าไป ขอแค่ HP กับ HP เปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะ หรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ โจมตีความเร็ว วันนี้แล้วกัน HP เปอร์เซ็นต์หรือโจมตีความเร็ว หรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ ขอแค่นี้ปึ๊บ เอ้ย HP อัตรา damage เหรอเอ้ยไม่ธรรมดา ของไม่ธรรมดา โอเคก็ใช้ได้นะครับ ใช้กับเจนัสเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีแล้วกัน โอเคก็ไปดู insert กันก่อนครับ แล้วก็ดูว่าวันที่ 12กับวันที่ 13 พลังผมเท่าไหร่อะไรยังไงนะ โอเคก็ไปดูกันเลย โอเคนะ ก็สวัสดีนะ ก็หลังจากดู insert ก็เป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็มาเช้าๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงในเกมก็คง10โมงนะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะมา อย่างแรกก็มาสุ่มก่อน10โลนะ แล้วก็จะมาบอกว่าของทองในโบลอสเนี่ยดีไหม แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูทีม line up ของผมในอนาคตนะว่าผมจะมีตัวอะไรบ้างนะ แล้วก็ที่ไปดูไอของที่พี่กิกกี้เขาลงไว้นั่นก็คือ1 vs 6นะ ก็คือมีคอปู่บอมนะครับปะทะกับทัด2นะ แค่ตัวเดียวนะ แต่ไม่มีคอปู่บอม คอปู่บอมก็แพ้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็พามาดูไอ โบลอสก่อนนะ อย่างแรกถามนะครับ ตอนแรกอะผมกะว่าจะเอาไอ อุปกรณ์สีม่วงอะไออุปกรณ์สีส้มอะ3ชิ้นเลยนะ ก็คือตอนนี้ผมได้ไปแล้วชิ้นหนึ่งใช่ไหม จากต้นคลิปที่ผมสุ่มไป แล้วก็มันจะได้อีกแล้วอีกแค่60ระเบิดนะ ก็จะได้อีกชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าผมยัดเพชรยัดอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยทุกวันทุกวันวันละ100 200เพชรเนี่ย แล้วก็ได้ระเบิดมาทีละ20-30อ่ะ มันก็จะได้ประมาณ3ชิ้นเลยนะ ก็คือ3ชิ้น แต่เสียเพชรประมาณ 2-3 พันเลยนะ จากการคำนวณผมก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มนะ <coughs> ใครจะเอาไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมผมคิดว่า โคตรไม่คุ้มเลยนะกับตรงนี้ ผมจะเอาแค่2ชิ้นก็พอแล้ว ก็ได้2ชิ้นแล้วก็ไม่น่าจะใช้เพชรเพิ่มละ แล้วก็ <coughs> มาต่อนะครับว่า line up ทีมของผมจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผมก็ line up ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับเจนอสยืนหน้านะครับมีดักชาย ฟินเอโซนิกแล้วก็มี มูเมงแล้วก็มีตัวคออย่างเจนัสนะครับแล้วก็ นี่นะครับฟินิกแมน ถามว่า line up ในอนาคตผมจะเอาทัช2นะทัช2จะเข้ามาวันที่19นะนี่นะก็จะมาแทนมูเมงนะครับ ก็จะเป็น line up ก็ประมาณนี้นะก็คือจะมีทัชมาแทนนะ ก็พอมีทัชเนี่ยมันจะมีทัชมาแทนอย่างนี้นะก็ประมาณนี้พลังของทีมผมน่าจะพุ่งมากกว่านี้เยอะเลยนะ พอมีไอ้ทัชมาแทนปุ๊บถ้าจำไม่ผิดอ่ะอีกไม่นานนะครับ อีกประมาณรอบหรือ2รอบครับน่าจะมี ดาร์กชายเป็น support ลูกแก้ว support เข้ามานะผมก็จะเอาดาร์กชายมายืนตรงนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็หาคอดีๆมายืนนะ แล้วก็ถามบอกนี่แล้วพี่จะหาไอตัวซุ่มยังไงนะครับก็มันจะเข้ามาวันที่19ใช่ไหม <coughs> มันจะเข้ามาวันที่19นี่นะครับนี่นะก็จะเข้ามาวันที่19ผมก็มีตั๋วแดงรอไว้แล้วประมาณ174ใบกว่าจะมาก็180 190แล้วนะ ก็ในความคิดผมนะครับก็คือถามว่าจะสุ่มตู้ไหนครับระหว่างตู้ rate up ของตัวทัชนะอย่างอันเนี้ยสมมติเปลี่ยนเป็นตู้ rate up ทัชนะ กับสุ่มตู้ธรรมดานะ <coughs> สุ่มตู้ธรรมดาที่เป็นตู้เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ในความคิดของผมก็คือผมคิดว่าผมจะสุ่มตู้ทัชนะแล้วก็ให้ออกสัก2ทองก็คือเอาทัช2ตัวนะเพื่อเป็นเศษนะแล้วก็ มาเอาในกล่องอีกนะมาเอาในกล่องอีก1ตัวนะ ก็เป็น3ตัวทำขึ้น5ดาวเลยนะผมกะว่าอย่างนั้น ผมจะทำขึ้น5ดาวแล้วก็เอาอุปกรณ์3ดาวยัดใส่เข้าไปนะก็ประมาณนี้ <coughs> ไม่รู้ว่าเศษมันพอไหมไม่พอก็ค่อยหาเพิ่มนะกับ line up ในอนาคตนะแล้วถามทำไมพี่ไม่สุ่มตู้ธรรมดาทั่วไปอย่างนี้นะตู้อย่างเงี้ย ถามว่าทำไมไม่สุ่มนะเพราะว่า <coughs> ถึงได้ไปอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรเข้าทีมนะครับ ถ้าได้เนี่ยถ้าได้อย่างสมมติได้โจซีมาได้อะตอมิกมาเงี้ยครับ อะไรก็ไม่คุ้มเลยนะได้เด็กได้ ราชาทะเลลึกถามว่าเอ้าแล้วเอาไปปลด figure ก็ได้ในอนาคตก็ได้เหมือนกันครับคือไม่จำเป็นนะครับคือทัช2อ่ะโอกาสที่มันจะเป็น rate up เนี่ยยากมากเลยนะผมได้ทัช2มา2ตัวผมก็พอใจแล้ว ได้เศษมา80 90 100 200อะไรเงี้ยได้เศษมาเยอะแยะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาอย่างละตัว2ตัวก็ทำได้แค่2ดาวเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือเนี่ยทำได้2ดาวเห็นไหมผมก็ทำต่อไป3ดาวไม่ได้แล้ว ก็ คงมีแค่นี้นะครับกับการที่มาบ่นให้ฟังเล็กน้อยนะ <coughs> สำหรับใครที่ผมก็แนะนำประมาณนี้ละกันแล้วก็ พามาดูความ quest ลับบางอย่างอีกนะที่ผมเพิ่งมารู้เลยนะเล่นมาตั้งนานนะเพิ่งรู้เหมือนกัน ก็พามาดูไอ้ฝึกฝนก่อนนะนี่นะฝึกฝนก็ให้มาเก็บนะครับนี่นะครับนี่นะครับเนี่ยมาซื้ออย่างผมนะครับมาเก็บมาเล่นด่านนี้นะแล้วมาซื้อคอนะคือในอนาคตอะถ้าใครเก็บซื้อคอไปเรื่อยๆอะคือพลังเขาเรียกพลังในทีมจะเยอะมากเลยนะถ้าเอาไปอัพในบ้านเฮานะก็ประมาณนี้ โอเควันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็พามาดูพลังอันดับแล้วก็อะไรอย่างนี้ในช่วงเช้าๆนะ โอเคก็มาดูกันที่พลังนะครับ ตอนนี้พลังอยู่อันดับที่109นะ พลังอยู่ 474,600 นะ ต่างจากเมื่อวานมากเลยนะ เพราะว่าผมได้ดันพลัง จากที่กักไว้นะ ก็ดันมาเล็กน้อย แต่ก็ยังพอกักกักอยู่อีกนะ แล้วก็พันด่านอยู่ 12 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ 30 นะครับ แล้วก็ กิวกูอยู่อันดับที่ 2 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็มาดูพลังคร่าวๆของตัวละครนะ ก็จะมีที่ปั้นๆนะมีอยู่ 3 ตัวก็คือมีเจนอสฟินิกแล้วก็ โซนิกนะ อย่างแรกเจนอสครับ 130,000นะ แล้วก็โซนิกนี่ 98,000นะ แล้วก็ ฟินิกนี่ 70,000นะครับ พลังเห็นไหมครับ พลังมันจะแปลกๆหน่อยนะ แล้วก็ดาร์กชาย 60,000 เจนัส 50,000 แล้วก็ไอเนี่ยมูเมง 40,000นะ ถ้าเอาทัดมาเพิ่มเนี่ย แล้วก็ เอาตัวอื่นยัดเข้าไปอีกในคอเปลี่ยนคอเปลี่ยนอะไรเงี้ย น่าจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะ ในความคิดผม ไปครับ ก็มาดูต่อนะ <coughs> โอเคก็มาที่ ไอ้ quest ลับที่ผมพามาบอกนะ ก็มาดูที่ผลงานของผมก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ผลงานแต้มของผมอยู่ 2,835 นะ อยู่อันดับที่ 47 ของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมีที่บางคนที่อาจจะไม่เคยเห็น ก็จะมีนี่นะครับ ออนไลน์ 8 ชั่วโมงที่ผมเคยบอกไปนะครับ แล้วก็หุ่นไล่กายืนเฉยๆนะ แล้วก็จะมี นี่นะครับ คัดเลือก ก็คือฝั่งปีศาจหมดเลยนะ ของฝึกฝนนะคือเลือกแต่ปีศาจ อันนี้ก็เลือกแต่ฮีโร่นะ ทั้งหมดเลยทั้ง 10 ตัว แล้วก็อันนี้สู้ไม่ถอยใน arena นะ แพ้ต่อเนื่อง 5 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คุยเก่งนะครับ คุยในแชทโลก 5 ประโยค 3 วันติดต่อกันนะ อันนี้ทำยากหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ 5 ประโยคนะ คือมันต้อง 5 ประโยคและ 5 รอบเลยนะ แล้วก็ทำ3วันติดต่อกัน แล้วก็ <coughs> จะมีอันที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ก็คืออันนี้นะ ผมไปส่องของใครหลายๆคนนะไม่เคยเจอเลยนะ เพิ่งมาเจอของพี่คนนี้คนแรกเลยนะ เพิ่งจะเป็นอันนี้ปะถ้าจำไม่ผิดพี่คนนี้เอาไม่ใช่ ของพี่แมวส้มเหรอ ผมจำไม่ได้อะ เดี๋ยวดูก่อนของใครนี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมไปส่องมา ของคนนี้ นี่นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ การทดสอบขีปนาวุธเล่นเกมในกิลนะครับ ก็คือไอเกมนี้นะครับ ให้ได้ 2,200 แต้มนะ นี่นะไอเกมนี้นะ นี่นะครับ เกมนี้นะครับ นี่นะ <coughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันกับวันนี้นะครับ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ กับทีม line up ในอนาคต แล้วก็เลือกตัวละครดีๆนะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าสอบถาม ติดปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปครับ บาย